ช็อกคู่จิ้นชื่อดังประกาศแยกทางจะไม่คู่กันแล้วเพราะเหตุนี้ ช็อกปิดตำนานคู่จิ้น แฟนคลับตกใจอย่างมากเมื่อทางด้านแฟรงค์ ธนสรัญ ซำทองไหลออกมาประกาศไม่ได้ร่วมงานคู่กับคู่จิ้นแล้วอย่าง หลงซื่อลี โดยบอกว่าแฟรงค์ได้ทบทวนอยู่นานและได้ตัดสินใจว่าจะแจ้งให้ทุกคนทราบว่าตอนนี้ผมกับหลงลีไม่ได้คู่กันแล้วนะครับ เราสองคนมีความเห็นและเส้นทางที่แตกต่างกันออกไป ขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่คอยติดตามผลงานของผมกับหลงนะครับ เราสองคนไม่ได้มีปัญหากัน อยากให้แฟนคลับทุกคนเคารพการตัดสินใจของผม และหลังจากนี้แฟรงค์จะตั้งใจฝึกฝนและพัฒนาตนเองอย่างเต็มที่ ทั้งบทบาทการแสดงและด้านศิลปิน แฟรงค์ขอขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนแฟรงค์อย่างดีมาโดยตลอด ฝากทุกคนสนับสนุนแฟรงค์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ